สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะทำนะ บอกที่มาก่อนเดี๋ยวคนจะบอกว่ารีวิวอะไรไร้สาระจังนะคะ แต่เผอิญว่าทำกล้องตก แล้วมันก็เปิดไม่ได้ไปพักนึงอะค่ะ ก็เลยตอนนี้มันเปิดติดแล้วก็เลยจะลองดูว่าใช้ได้ไหม นะคะ ก็เลยจับเห็นถุงอันนี้มาตั้งอยู่ที่บ้านเผอิญว่า เจ้าหน้าที่มะลิก็เอามาให้ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยซื้อนมข้นจืดมะลิโกมา6กระป๋องนะคะ จะเอามาทำขนม มันมีทั้งหมดเปิดมาแล้วมันมี3กระป๋องที่เปิดออกมาแล้วรสชาตินมมันออก ขมๆอะค่ะ มันไม่เปรี้ยวนะ มันออกขมๆ ก็ไม่มั่นใจยังเรียก คนในบ้านมาช่วยกันชิมก็ขมจริง ก็เลยลองโทรไปแจ้งเขานะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาเก็บ อันที่มีปัญหากลับไปแล้วก็เอาถุงนี้มาให้ ถุงนี้ใบใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ สูงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เป็นรถตู้มาส่งที่หน้าบ้านเลยค่ะ อันนี้ มีอะไรเอ่ย อ๋อ มี กระบอก นะคะ กระบอก ใส่นมอันนึง อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น ผ้ากันเปื้อนนะคะ แล้วก็เป็น นี่อะไรเอ่ย อันนี้ เป็น นมปรุงแต่ง UHT รสโกโก้นะคะ ให้มาแพ็คหนึ่ง4อัน แล้วก็มีเป็นถุงใส่มาอีก อะไรเอ่ย อ๋อ โอเค เป็นนมข้นหวานตามะลินะคะ ทั้งหมดกี่กระป๋องอะ6กระป๋องนะคะ คือเรามีปัญหา6กระป๋องเหมือนกันนะคะ ก็คืนเขาไป แต่เปิดแล้ว3ไม่เปิด3นะคะ แต่นี่เจ้าหน้าที่เขาเอามาให้ใช้คืนเนาะ นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตอนนั้นที่โทรไปก็โทรเบอร์ตามนี้ จะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ เบอร์ศูนย์บริการผู้บริโภค อาจจะมองไม่เห็นนะ ศูนย์บริการผู้บริโภคเบอร์นี้ค่ะที่โทรไป 02 184 6700 ต่อ 11118 119 นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างไป แล้วก็ มีโทรมาบอกผลด้วยนะคะ หลังจากว่าเขาเอาไปตรวจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าเกิดจากเนี่ยค่ะ ตะเข็บของนมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าหัวหรือท้าย ตะเข็บของเขาเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ มีรอยรั่ว ก็อาจจะทำให้นมเนี่ย เป็นสาเหตุที่ทำให้นมเนี่ยรสชาติเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่า เพราะ6กระป๋องมันเป็นไป3อะค่ะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไร อันนี้ รีวิวสั้นๆให้ดูว่า บริษัท ที่เขา มี ศูนย์ดูแลผู้บริโภคเนี่ยนะคะ เวลาเรามีปัญหา จากผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อเข้ามาเนี่ย เราก็ควรจะโทรไปแจ้งนะคะ ให้เจ้าหน้าที่เขาได้รับรู้เพื่อว่าเขาจะได้ตรวจสอบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสมัยนี้ ถ้าเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆนิดนึงมักจะมีนะคะ อันนี้ก็ลองเคยได้ยินมาเหมือนกันนะ บางคนเขาบอกว่าเขาเจอพวกนมกล่องหรือนมอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่เคยเจอนมกล่อง แต่วันนี้มาเจอนมข้นจืดนะคะ เพราะว่าเอามาทำขนมไง ก็เลยเจอ ก็โทรไปก็ได้มาเป็นนมข้นหวานกับนม UHT แล้วก็ นี่กระบอกอันนี้ กับ ผ้ากันเปื้อนหนึ่งผืนนะคะ ใส่มาเป็นถุงเลย มีรถมาส่งถึงหน้าบ้าน ก็ขอบคุณตามะลิด้วยนะคะ ที่ดูแลห่วงใยผู้บริโภค วันนี้รีวิวสั้นๆแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ